บรรยากาศในชนบทท่านผู้ชม บ้านตาหนาง เมืองเชโปนแขวงสะหวันนะเขต ยามแลงๆในหมู่บ้านเขาเจ้า มุมสูงของหมู่บ้านตาหนางท่านผู้ชม สวยสดงดงาม บ้านแห่งนี้เหมาะสมแก่การเป็นเฮ็ดเป็นบ้านพักโฮมสเตย์เนาะ บ้านพักตากอากาศท่านผู้ชม ถือว่าแถวนี้เหมาะสม บรรยากาศดี สวยงาม ความงามปานนิยายเลยท่านผู้ชมเนาะเป็นหมู่บ้านที่ โอ้ถือว่าสุดยอดเลยบ้านนี้ท่านผู้ชม สวยงามสวยงาม ความงามที่เราเห็นต่อหน้าต่อตาเราเนี่ยท่านผู้ชมบ่ฮู้ว่าสิอยู่คงอยู่กับพวกเราหลายปีปานใดเนาะ เพราะว่าหลายปีต่อหน้าก็จะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเนาะตามกาลเวลาท่านผู้ชม ดังภูข้างเทิงพุ่นเนาะท่านผู้ชม เพิ่นก็เฮ็ดไร่ใส่เนาะ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนใส่ท่านผู้ชม ถ้าหากว่าบ่มีการถางเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะโอ้แฮ่งงามกว่านี้ท่านผู้ชมเป็นป่าทึบหนาเนาะเมื่อก่อนเนาะเมื่อหลายปีก่อนท่านผู้ชม แต่เนาะย้อนความลำบากของชาวบ้านเพิ่นก็ ไปถางไร่ปลูกข้าวแล้วก็เฮ็ดสวนมันณปัจจุบันนี้เนาะ ถือว่างามงาม มาเห็นตอนใดก็ยังรักษาความงามได้ตลอดท่านผู้ชมท่านเป็นหน้าฝนแห่งงามบรรยากาศป่าไม้เขียว สดใสท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบ้านตาหนางท่านผู้ชมเนาะโอ้นี่นางน้อยเพิ่นแก่ดอกแคม ช่วงนี้ก็ช่วงเก็บดอกแคมนะท่านผู้ชม จะไปเก็บเองบ่ไม่อีดบื้มบ่ไม่บ่ไป เจ๊มาโลกแล้ว
ชาเงิน
สางีนเจ๊ข้อมาเจ๊ในๆเลย ขายดิบท่านผู้ชมเพิ่นขายดิบนางน้อยเพิ่น กีตังเรื่อยบ่ ถามเพิ่นว่าเก็บอยู่ป่าบ่น้องมันจะมีไห้เนาะ ตะบนอีตังสะไรครับ ตะบนอีตังสะไร นี่เนาะ จะไปหาเก็บตามป่าท่านผู้ชม ตอนนั้นก็แม่นเนาะพอได้ประมาณเท่าใดโล พอได้ ขายซื้อขนมกินท่านผู้ชมเนาะน้องน้อยในชนบท เก็บดอกแคมขาย กิโลหนึ่ง5,000อ๋อ เอาขอบใจเด้อได้เฮียนบ่เจ้าได้เฮียนได้เข้าโรงเรียนบ่ บ่มีโรงเรียนเข้าเนาะอยู่แถวนี้ บ้านหอก็ไกลหลายกิโล หลายกิโลได้เนาะลงไปเนาะ บ้านหอ บ้านนี้ก็เด็กน้อยหลายเนาะแต่ยังบ่ทันมีโรงเรียน น่าเห็นใจสมเพิ่นอยู่ท่านผู้ชม ซื้อได้เจ้าคือตาละมือใหม่
หอย
ฮะ
หอย
อาห้อย ห้อยบ่ นางห้อย <laughs> ขอบใจเด้อล่ะเด้อ เปิดลงมาอาบน้ำแล้วยามแลงท่านผู้ชม เริ่มค่ำมาแล้วท่านผู้ชม บรรยากาศยามแลงคักเนาะบ้านนี้เนาะ เฮือนเพิ่นนี่แฮงคักเฮือนเพิ่น เนาะตั้งไว้นี่เลย เริ่มมืดเริ่มมันท่านผู้ชมบรรยากาศดีหมู่บ้านนี่ แต่บ้านได้เจ้า
บ้านเนียมมันเอาพัวบ้านเนียม
เอาพวกว่าเนียมขึ้นมาอยู่นี่
ไปเล่นขึ้นมาเนอะ
มาลินเฮือนแม่บ่ เออบ้านระเนียมโอ้บ้านระเนียมอยู่ในพุ่นเนาะ พุ่นอาบน้ำ ทางพุ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะไปเบิ่งทางพุ่นก่อนท่านผู้ชมทางนี้มีการอาบน้ำอาบใน เราต้องในย่างคำนี่ไปแล้วท่านผู้ชม อาบน้ำล้างหน้าล้างตาอยู่นี่เลยนะท่านผู้ชม อยู่เทิงก็มีหม่องอาบน้ำเนาะ แม่ใหญ่นี่อุ้มลูก อยู่เทิงพุ่นก็มีแต่มาสมหม่องอาบน้ำนี่ โอ้เขาตักน้ำอยู่น้ำกินอยู่เทิงพุ่นแหละท่านผู้ชม โอ้ เบิ่งครอบครัวเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบันสวนบันสวน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังพ่อเฒ่า เฮ็ดหยังกิน
ซุปซุป
เฮ็ดกระสูบบ่ โอ้คัก
เพื่อต้ม
อืมลูกแกแรน
โอ้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้เลยเนาะ เฮ็ดอยู่ตารางเนาะเฮ็ดกินเนาะ
<laughs> ลูกแกแรน
<laughs>
ลานก็ท่ายโยท่ายเยินตา
จักคนได้ลูกจักคนเฮือนเจ้านะ ชนะก่อนเนี่ย
เอิ้นก็หนติก่อนเอาก่อน
อันนี้ผู้ใดซะ
ก่อนอันมันน้ำมาก่อนอันนะ ก่อนคือวิลาอ่ะก่อน
เจ้ามายังซะนี่นะ
อืม
เมื่อพ่อกระเท่าตอนไหนไปเลย
อาดอง
อันไปคุเนี่ยปลาอัน
โอ้อันนี้พ่อบ่เจ้าเนี่ยเป็นพ่อ
เออ
นี่ลูกเจ้า
ลูกเฮานี่
โอ้จะซ้ำกันพุ่นเนาะ
เป็นแม่ห้าง อันนั้นลูกไผ่
อ๋ออันนี้
นี่ลูกไผ่เฮา
ผู้นั้นลูกไผ่เนาะ ผู้อุ้มลูกไผ่ท่านผู้ชม อันนี้ลูกสาวเรา
เออลูกสาว ลูกมันเอาผัวเลยลูกมัน หลาน
ลูกเราเองเนี่ยลูกเราเอาผัวแล้ว
เออเอาผัวที่บ้านนั้น
ครอบครัวเพิ่น
เออเอาพี่มาหนึ่งเออ
แสดงว่าหลายคนอยู่เฮือนเจ้านี่เนาะ7 คน
โอ้ยตู้เต้าเจ้า
7 คน7 คน
ครอบครัวพอเป็น7 คนท่านผู้ชม
โอ้ย
บ่จอยก็เจ็บขาท่านผู้ชมบ่ได้เฮ็ดหยังดอกไปแล่นออกกำลังกาย เลย3 ปีบ่ได้ออกกำลังกายเนาะไปแล่นมือเดียวเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเข่า เจ็บหมดทั้งกระตุนกระโต บ่แม่นว่า3 ปีได้ 4-5 ปีแล้วท่านผู้ชม เนาะ บ่ได้ออกกำลังกายมามื้อนี้แล้วปวดแข้งปวดขา เจ๊บ่มุกโลมาแล้วเจ๊นะ
เออน่ะ โลโปนิน
โปนิน บ่แม่นตะเมนเชิงยินบ่ กิโล 4,000 ได้ทางนี้ได้เนาะ บางบ้าน 5,000
5,000นะตูนจาง 5,000
เออ 4,000 แล้วล่ะวะ เจ้ากระยากเจ้าวินได้วินแหละ
เอ้ยเวียนเรียม
เวอร์เนียม มานำกันบอกกับอันนั้นนะ มนากีอีกกระยากแต่เวอร์เนียมปะเนยบ่เนี่ย
เออเกีย วิลกปีกี้ไอ้กี้ กีอาร์กี้
แต่บ้านเรเนียมพุ่นท่านผู้ชม เพิ่นก็มา ในมาเฮือนหลังแล้วเนาะเจ้าเนาะ ผัวปะได้ลูกจักคนก่อนมันเช่น
มาน้ำก่อน
มานำ มักแซมก็อีกก็ยากนึมฮะ ได้ผัวผู้หนึ่ง ได้ลูกผู้หนึ่ง <laughs> ได้ลูกสาวผู้หนึ่งก็เอาผัวแล้วท่านผู้ชมมาอยู่เฮือนผัว เนาะ นี่ก็เรื่องราวของ ชาวบ้านในบ้านตะนางท่านผู้ชมเนาะ อีกมุมหนึ่งของหมู่บ้านเพิ่นเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพิ่นฝักลาบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหล้วยามแลงซั่นนะ ค่อยค่ำยามแลงเนาะ โอเคแล้วท่านผู้ชม EP นี้ดำเนินมาฮอดท้ายคลิปแล้วเนาะ นี่คือเรื่องราวของบ้านตะนางเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต สำหรับ EP นี้ขอขอบใจสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านเนาะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้สบายดี